เดือนพฤษภาคมนะคะ มีหลายๆคนนะคะยังสงสัยว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนนะคะ มีรายการอะไรเข้าบ้าง กดเงินสดได้ไหม หรือกดเงินสดไม่ได้นะคะ คลิปนี้เดี๋ยวปุ้ยมาให้คำตอบค่ะ มาชมกันเลยค่ะ
ก่อนติดตามรับชมนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารก่อนใครค่ะ อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ท่านสามารถกดไลค์ได้ที่ Facebook นะคะ tv4thai ค่ะ จะได้ข้อมูลข่าวสารดีๆ เช่นเดียวกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ tv4thai นะคะ กับปุ้ยเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ วันนี้มีข่าวสารสาระความรู้ดีๆ มาให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยนะคะ ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนค่ะ ในเดือนพฤษภาคมนะคะ ยังมีเงินเข้าอยู่นะคะ ก็อยากมาแจกแจงรายละเอียดให้พี่น้องประชาชนคนไทย บางคนอาจจะคิดว่าเป็นข่าวเดิมๆ แต่บางคนก็ยังไม่รู้ยังสงสัยอยู่นะคะ ว่ามีเงินอะไรเข้าบ้าง เพราะมีหลายๆคนนะคะ เขียนคอมเมนต์มาสอบถามปุ้ยค่ะว่ามีเงินอะไรเข้าบ้างหรือเปล่าในเดือนพฤษภาคมค่ะ ตรงนี้ก็ถ้าใครรู้แล้วนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าใครยังไม่รู้นะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์ให้กับคนที่คุณรักเขาจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ในวันที่ 1 พฤษภาคมนะคะ เงินอันดับแรกก็คือเงินช่วยเหลือในการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคค่ะจำนวน 200 และ 300 บาทค่ะ แต่ละคนนะคะได้ไม่เท่ากันค่ะ ใครเคยได้ 200 บาทตรงนี้ก็ได้สิทธิ์รับ 200 บาท ท่านสามารถรูดซื้อของได้ที่ร้านสวัสดิการแห่งรัฐ หรือร้านค้าอื่นๆทั่วไปค่ะ ที่รับบัตรตรงนี้ค่ะ ใครที่เคยได้ 300 นะคะ ก็จะได้รับเงินส่วนนี้ไป 300 บาทค่ะ ใครได้สิทธิ์ตรงนี้บ้างนะคะ ก็คือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนนะคะ เงินตรงนี้ท่านไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะคะ รายการต่อไปนะคะ ก็คือวงเงินซื้อก๊าซหุงต้มนะคะ ตรงนี้ค่ะ 45 บาท 3 เดือนนะคะ ก็คือผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับตรงนี้ก็คือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนนะคะ ตรงนี้ท่านไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะคะ ใช้สำหรับเป็นส่วนลดนะคะ ในการซื้อก๊าซหุงต้มค่ะ จากร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการที่ได้รับเครื่องรับชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์นะคะ หรือเครื่องรูดบัตร EDC นะคะ โดยเงินจะเข้าทุก 3 เดือนค่ะ แต่หากไม่ได้รับสิทธิ์ภายใน 3 เดือนนะคะ จะถูกตัดยอดไปตรงนี้นะคะ ก็คือเงินค่าก๊าซหุงต้ม ใครเคยได้ตรงนี้ก็จะได้รับไปค่ะ มาดูรายการต่อไปเลยนะคะ ก็คือค่าโดยสารค่ะ ตรงนี้นะคะ โดยเขาแบ่งออกเป็น 3 ส่วนนะคะ ก็คือค่าโดยสารรถเมล์รถไฟฟ้า 500 บาทต่อเดือนค่ะ ใช้ชำระโดยสารโดยระบบ e-ticket นะคะ ต่อไปเป็นค่าโดยสารรถบขส.ค่ะ 500 บาทต่อเดือนค่ะ ต่อไปเป็นค่ารถไฟนะคะ 500 บาทต่อเดือนค่ะ ตรงนี้ผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับก็คือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนค่ะ หลายๆคนนะคะก็อยากไม่ได้ใช้ในการขนส่งเดินทางรถไฟตรงนี้นะคะ คือเขาก็จะคืนเงินเข้ากับรัฐบาลค่ะ เพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวเรารอมาดูนโยบายใหม่กันว่าเขาจะตัดยอดตรงนี้ออกบ้างหรือไม่ค่ะ เพราะว่าบางคนนะคะ เงินค่าไฟค่ารถไฟค่ะ ค่ารถเมล์ตรงเนี้ยก็ยังช่วยหลายๆคนนะคะ ในเขตกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดสำหรับท่านที่เดินเข้ามาทำงานเนี่ยค่ะ เดินทางเข้ามาทำงานรถโดยสาร ตรงนี้ก็ช่วยเหลือท่านได้นะคะ 500 บาท ซึ่งเงินตรงนี้ท่านไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะคะ มาดูรายการต่อไปนะคะ ในวันที่ 15 นะคะ ตรงนี้ 15 พฤษภานะคะ ก็เป็นเงินคืนภาษีนะคะ ตรงนี้หลายๆคนยังสงสัยว่าบางคนพลาดไว้ว่าได้เงินรับเงิน 500 บาท ก็คือจริงๆแล้วคุณสามารถได้รับเงินสูงสุด 500 บาท แต่ก็คือไม่ได้ถึง 500 บาททุกคนค่ะ เพราะว่าเขาคืนให้แค่ 5% เท่านั้น ก็คือว่าถ้าท่านใช้จ่ายในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนเนี่ย 100 บาท ท่านก็จะได้คืน 5 บาทตรงนี้ ถ้าท่านใช้ 200 ท่านก็จะได้คืน 10 บาทค่ะ ซึ่งท่านต้องไปซื้อสินค้านะคะ ในร้านค้าที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ไม่ใช่ว่าได้ทุกร้านนะคะ เพราะบางคนบอกว่าดิฉันไปรูดแล้วป้าไปรูดแล้วทำไมป้าไม่ได้เงินคืน 5% เลยทำไมป้าไม่ได้เงินตรงนี้ ก็อยากมาอธิบายให้พี่น้องประชาชนคนไทยนะคะ เข้าใจในรายละเอียดเกี่ยวกับเงินภาษีตรงนี้นะคะ ก็คือว่าถ้าท่านรูดซื้อสินค้าไป 300 บาท ก็จะได้คืน 15 บาท ก็คือแล้วแต่ค่ะว่าใครรูดมากรูดน้อยค่ะ ก็คือเขาให้เงินสูงสุดไม่เกิน 500 บาท ถ้าไม่เข้าใจสงสัยนะคะ เขียนใต้คอมเมนต์ได้ เพราะว่าปุ้ยพยายามอธิบายรายละเอียดให้เข้าใจว่าทำไมบางคนได้บางคนไม่ได้ เพราะบางคนไม่ได้ไปซื้อร้านค้าที่เสียภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ ก่อนอื่นคุณต้องถามก่อนเวลาคุณไปรูดซื้อสินค้าเนี่ย คุณควรที่จะถามว่าร้านค้าคุณได้เสียภาษีมูลค่าเพิ่มไหม เพื่อที่คุณจะได้รับเงินคืน 5% ในส่วนนี้ค่ะ เพราะบางท่านอาจจะเติมเงินเข้าไปเพื่อซื้อของตรงนี้ บางท่านบอกว่าไม่มีเงินเลยจะเอาเงินที่ไหนไปรูดซื้อของตรงนี้นะคะ ก็คือเขา ก็ให้ช่วยเหลือตรงนี้เป็นเงินคืน 5% นะคะ ตรงนี้ท่านสามารถสะสมไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเงินส่วนมาก 100 บาทเนี่ยท่านจะกดออกได้ แต่บางคนยังไม่ถึงเนี่ยท่านก็เอาไปรูดซื้อสินค้าตรงนี้ได้นะคะ อยากให้ทุกคนหายข้อสงสัยกับเงินคืนภาษี 5% ค่ะ เขาคืนสูงสุด 500 ก็จริงนะคะ แต่แต่ละคนจะได้คืนไม่เท่ากันนะคะ เงินแต่ละเงินแต่ละบางส่วนนะคะ ที่ปุ้ยอธิบายเข้าไปไม่ว่าจะเป็นเงินส่วนต่างๆ หรืออะไรตรงเนี้ยก็อาจจะมีการเข้าช้าเข้าเร็วก็คือแล้วแต่นะคะ ถ้าติดเสาร์อาทิตย์ติดวันหยุดราชการตรงนี้เขาก็จะโอนให้วันจันทร์ถึงวันศุกร์มาดูรายการต่อไปเลยนะคะ ในวันที่ 18 พฤษภาคมค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นเงินที่ช่วยเหลือพี่น้องที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน ค่าน้ำนะคะคือ 100 บาทต่อเดือนต่อ 1 ครัวเรือนนะคะ ไม่ได้ทุกคนนะคะ 1 ครัวเรือนเท่านั้น คือท่านต้องใช้ไฟไม่เกิน ไม่ใช่นะคะ ต้องใช้น้ำไม่เกิน 100 บาทค่ะ ถ้าท่านใช้เกินตรงนี้ท่านต้องจ่ายเองนะคะ เพราะว่าก็คือถ้าท่านใช้ในเดือนเมษาที่ผ่านมานะคะ สมมุติว่าท่านใช้ไปอยู่ 50 บาท คือเงินจะคืนให้ท่านในเดือนนี้ก็คือเดือนพฤษภานะคะ 50 บาท แต่ก่อนอื่นท่านต้องไปลงทะเบียนก่อนนะคะ ที่ การประปาส่วนภูมิภาคค่ะ ซึ่งถ้าท่านยังไม่ได้ลงทะเบียนท่านก็จะไม่ได้รับเงินส่วนนี้นะคะ ในเงินคืนค่าน้ำประปา 100 บาทค่ะ เงินส่วนต่อไปนะคะก็คือค่าไฟฟ้านะคะ ตรงนี้ค่าไฟฟ้าก็คือไม่เกิน 230 บาทตรงนี้นะคะ ก็อยากให้พี่น้องประชาชนคนไทยได้เงินช่วยเหลือตรงนี้ 230 บาทนะคะ ซึ่ง 230 บาทเนี่ยได้คืนยังไงก็คือท่านต้องไปลงทะเบียนนะคะ ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หรือการไฟฟ้าใกล้บ้านท่านค่ะ ลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์นะคะ ถ้าท่านใช้ไม่เกิน 230 บาท สมมุติว่าท่านใช้ 200 เนี่ยท่านก็ได้เงินคืน 200 บาทนะคะ แต่ต้องลงทะเบียนนะคะ ส่วนเงินจะเข้าล่าช้าบางท่านก็บอกว่าเอ๊ะยังไม่ได้เงินคืนเลยค่าไฟ บางทีอาจจะเข้าล่าช้าค่ะ ยังไงก็รอหน่อยหนึ่งนะคะ เพราะว่ายังไงเงินเข้าแน่นอน เพราะว่ามีหลายๆคนก็เขียนคอมเมนต์มาว่าได้รับเงินค่าน้ำค่าไฟแล้ว บางคนก็ยังไม่ได้ย้อนหลัง 2-3 เดือน บางคนก็ได้ย้อนหลังกลับมา 2-3 เดือน ถ้าไม่แน่ใจตรงนี้นะคะ ท่านสอบถามได้ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หรือว่าน้ำประปาส่วนภูมิภาคใกล้บ้านท่าน ลงทะเบียนก่อนนะคะ ถ้าท่านไม่สะดวกลงทะเบียนที่สาขานะคะ ท่านสามารถลงทะเบียนออนไลน์ได้เลยค่ะ ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและการประปาส่วนภูมิภาค ไม่อยากให้ท่านพลาดสิทธิ์ตรงนี้ค่ะ แล้วรายการต่อไปนะคะ เงินผู้สูงอายุ 50 ถึง 100 บาทนะคะ ตรงนี้นะคะคือเดือนมีนาที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเขามีที่ประชุมบอกว่าเขาจะช่วยเหลือตรงนี้นะคะ จนถึงเดือนกันยาสำหรับผู้สูงอายุที่เคยได้ 50 ถึง 100 บาท ถ้าใครเคยได้นะคะ ก็จะได้เงินส่วนนี้ ถ้าใครยังไม่เคยได้ก็จะไม่ได้รับนะคะ เงินส่วนนี้อาจจะเป็นเงินที่ล่าช้าหน่อยหนึ่ง เพราะบางคนก็ได้บางคนก็ยังไม่ได้ค่ะ ไม่ใช่ว่าสอบถาม 50 100 ทำไมยังไม่ได้ที เพราะว่าคนที่บ้านดิฉันที่อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ เขาได้รับเงินคนแก่ช่วยเหลือตรงนี้ค่ะ คือเขาได้จริง ปุ้ยก็เลยออกมาบอกข่าวพี่น้อง ยังไงก็รอดูกันอีกทีนึงคะสำหรับเงินคนแก่ 50 ถึง 100 บาทนะคะ ที่เขาจะช่วยตรงนี้ ถ้าหากพี่น้องประชาชนมีข้อสงสัยนะคะ สอบถามได้ที่เบอร์ 02 109 2345 จดเบอร์ไว้เลยนะคะ 02 109 2345 ได้ในวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 8:00 น. 8:30 ถึง 17:00 น. นะคะ โทรสอบถามข้อมูลได้เลยค่ะ หรือท่านจะเช็คยอดเงินก่อนที่ท่านจะไปกดนะคะ ท่านจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปกดว่าเอ๊ะได้เงินอะไรไม่ได้เงินอะไร แล้วก็ขอยินดีกับพี่น้องคนไทยที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนนะคะ ที่ได้เงินช่วยเหลือ 5,000 บาทตรงนี้ เพราะว่าที่บ้านดิฉันในเชียงใหม่เนี่ยมีคนก็ได้รับเงิน 5,000 บาทไปแล้วนะคะ ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน เพราะว่าช่วงนี้นะคะก็อย่างว่านะคะมีวิกฤตการณ์โรคโควิด -19 ก็อยากให้พี่น้องประชาชนคนไทยดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ช่วงนี้ไปไหนมาไหนนะคะ ล้างมือทุกครั้งเนี่ยที่สำคัญเลยคุณควรที่จะต้องล้างมือเพราะเป็นห่วงมากเลยค่ะ เพราะว่าคุณไปจับต้องอะไรมาเนี่ย คุณอาจจะเอากลับมาที่บ้านเนี่ย คุณต้องล้างมืออย่าไปจับต้องอะไรนะคะ ไปไหนมาไหนก็ล้างมือ พยายามกินอะไรที่เป็นของร้อนๆนะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยจะช่วยให้ท่านได้ แล้วก็รักษาสุขภาพให้ดีนะคะ ให้แข็งแรงเป็นห่วงค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชม ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารดีๆ ขอบคุณนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ปุ้ยเพื่อทำคลิปดีๆ ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยต่อไปค่ะ ถ้าอยากรู้เรื่องราวข่าวสาร หรืออยากรู้เรื่องอะไร อยากให้ปุ้ยทำอะไรนะคะ เขียนใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ